เกิดมาพร้อมกับแสงในใจ ดวงดาวเรียงตัวให้ฉันไปไกลไพ่เธอสันง่ายขึ้นทุกเช้าสิบเหรียญแบบหัวใจไม่เคยเบาโชคดีติดตัวเหมือนลมหายใจ ขออะไรก็ตามไม่ต้องใช้แรงเพราะฉันคือลูกรักจากร้านไม่แกงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางทุกการวางแผนเงินล้านไหลเข้าทุกวันเหมือนสายฝนหวยออกไม่หลุดงวดไหนเลยสักหนชีวิตนี้มันดีตั้งแต่ต้นไม่ได้ขอเพราะปล่อยเพราะเขาส่งให้หมด
สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีกุมทุกท่าน ในคลิปนี้นะคะเป็นการทำนายดวงรายครึ่งปีหลังของปี 2568 นะคะ จัดเต็มทุกเรื่องนะคะ ทั้งในเรื่องของงานเงินความรักนะคะ สุขภาพรวมถึงมีโชคลาภแล้วก็เลขนำโชคให้สำหรับทุกท่านเลยนะคะสำหรับการทำนายเหมือนเดิมนะคะ เป็นการทำนายรวม ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครนะคะต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ หรือสนใจในเรื่องของชื่อมงคลเสริมดวง สามารถติดต่อเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ส้มฝากกด Subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยค่ะ ในทางโหราศาสตร์ไทยกันก่อนนะคะ ก่อนอื่นส้มต้องบอกว่าการทำนายนี้นะคะ ใช้ไพ่ทั้งหมด 10 ใบเต็มเซตนะคะ แล้วก็ใช้ไพ่นะคะที่เหมือนกับไพ่ในช่วงดวงรายปีเลย นะคะ รวมถึงมีการทำนายในทุกๆเรื่องนะคะ ก่อนอื่นส้มต้องบอกว่าต้องทำนายในเรื่องของดวงดาวก่อนนะคะ เพราะว่าเกี่ยวกับในเรื่องของดาวตรีเทพที่มีการย้ายมาก่อนหน้านี้แล้วมีอิทธิพลกับคุณในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยมีอิทธิพลมากๆ เพราะว่ามีดาวเจ้าเรือนราศีของคุณได้มีการย้ายด้วย นั่นก็คือราหูนั่นเอง ดาวอีก2ดวงนะคะ ก็คือดาวพฤหัสบดี แล้วก็มีดาวเสาร์ด้วยนะคะ ซึ่งในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ เดี๋ยวดาวเสาร์เนี่ยจะย้ายลงมากลับเข้ามานะคะ ที่ราศีของคุณ แล้วมาเจอกับราหูนะคะ ที่อยู่ในเรือนชะตาราศีของคุณอยู่แล้ว เสาร์เวลาที่มาเจอกับราหู เขาเป็นดาวคู่มิตรกันค่ะ เพราะฉะนั้นส้มมองว่าถ้าเป็นในเรื่องของงานเงินปังมากๆ ส้มต้องบอกเลย เงินจะเข้าแบบเข้าดีมากๆ ในบางคน นะคะ มีในเรื่องของโชคลาภที่มาจากงานนะคะ อาจจะได้ทั้งสองอย่าง หรือบางคนอาจจะได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ บางคนได้เป็นโชคลาภในเรื่องของงาน บางคนได้เป็นโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ ก็เอาพอประมาณนะคะ ถ้ามันจะได้มันก็ได้ <laughs> ต้องบอกแบบนี้เนาะนะคะ ในส่วนของดาวพฤหัสบดีอยู่ในเรือนปุตตะ อยู่ในเรือนปุตตะเนี่ยดาวพฤหัสบดีเกี่ยวข้องกับอะไรบ้าง เกี่ยวข้องกับ ผู้ใหญ่ เกี่ยวข้องกับงานที่มันจะรุ่งโรจน์ขึ้นนะคะ การขึ้นเลื่อนขั้นในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานค่ะ ต้องบอกเลยว่าในเรื่องของชื่อเสียง นะคะ ชื่อเสียง ตำแหน่ง หน้าที่การงาน ไอเดียต่างๆนะคะ ในเรื่องของการทำธุรกิจต่างๆ ในเรื่องของการทำงาน ไอเดียจะพุ่งกระฉูดมากๆ คือแบบว่า อยากจะทำอะไรใหม่ๆอ่ะ มันมีในเรื่องของโปรเจกต์ต่างๆนะคะ ที่คุณอยากจะทำอ่ะ แล้วคุณก็จะได้ทำนะคะ มีไอเดีย มีโปรเจกต์ต่างๆ ที่คุณจะทำใหม่ๆ ไอเดียมันวิ่งวนอยู่ในหัวแบบมันเพิ่มขึ้นเยอะมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวแห่งความรู้เนาะ ก็จะทำให้คุณเนี่ยมีไอเดียต่างๆ ในเรื่องของการทำมาหากินในการทำธุรกิจหรือว่าการนำเอาไปใช้กับการทำงานมีโปรเจกต์ต่างๆ รวมถึงมีในเรื่องของบริวารนะคะ ที่จะส่งเสริมคุณนะทำให้การงานธุรกิจเนี่ยโดดเด่น แล้วก็มีชื่อเสียงในแวดวงของคุณด้วยนะคะ อันนี้ถือว่า เป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างดีมากๆนะคะ แต่ถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์น่ะ <laughs> ส้มก็ต้องบอกว่าต้องระวังไว้หน่อย เพราะว่าเสาร์กับราหูเนี่ยมองดูแล้วเขาไม่ค่อยเป็นมิตรกับในเรื่องความรักเท่าไหร่นะคะ อาจจะต้องไม่ต้องไปคาดหวังอะไรมาก ในเรื่องของความรัก โฟกัสในเรื่องเงินไว้ก่อนจะดีที่สุดนะคะ โอเค มาดูกันในเรื่องของ ไพ่กันเลยละกันนะคะ เต็มเซต10ใบเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เริ่มจากในช่วงก่อนหน้านี้กันก่อนเนาะ เรามาย้อนไทม์ไลน์กันนิดนึงนะคะ ขึ้นไพ่เดทนะคะ <laughs> ในช่วงก่อนหน้านี้ สู้นะ ในเรื่องงานใจสู้มากๆ ใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับแพทย์พยาบาลนะคะ เกี่ยวกับต่างประเทศอันนี้ถือว่าดี เหนื่อยค่ะ ถามว่าคุ้มไหม คุ้มนะคะ อาจจะมีเรื่องปัญหาสุขภาพอะไร เข้ามาค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็ในส่วนของการทำงานอาจจะมีการจบกับงาน จบกับธุรกิจอะไรบางอย่าง หรือจบกับในเรื่องความสัมพันธ์ด้วยค่ะ ต้องบอกแบบนี้นะคะ มันผ่านมาแล้วนะคะ มันเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วนะคะ ไพ่ขึ้นชัดมาก ในช่วงกรกฎาสิงหาขึ้นไพ่สเตรนหัวกลับนะคะ ไพ่ในช่วงกรกฎาสิงหาเป็นช่วงที่ อารมณ์ของคุณเนี่ย ในเรื่องการทำงานน่ะค่อนข้างที่จะแบบ Perfectionism อ่ะคือเป็นอารมณ์ที่คุณรู้สึกว่าอยากสำเร็จตรงนี้ ต้องการจะให้สำเร็จตรงนี้ให้ได้ หรือถ้าไม่ใช่ตัวคุณเองนะ ที่เป็นแบบนี้นะ คุณจะมีเจ้านาย คุณมีเจ้านาย ที่เป็นผู้หญิงหรือนิสัยผู้หญิงนะคะ ที่ ค่อนข้างกดดันคุณ ต้องการที่จะให้ได้ตรงนั้นตรงนี้นะคะ แบบที่คุณต้องการแบบที่เขาต้องการ <laughs> ค่อนข้างเครียดนะคะ ต้องบอกว่าในเรื่องของผู้ใหญ่ อาจจะไม่ค่อย เอ็นดูคุณสักเท่าไหร่ คุณอาจจะได้เจ้านายที่ค่อนข้างเอาแต่ใจมากๆนะคะ หรือถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ก็อาจจะมีการเอาแต่ใจกัน ไม่ให้มันไม่ค่อยมีความเมตตาต่อกันนะ อาจจะมีความเปราะบางนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงกรกฎาสิงหาอาจจะต้องค่อยๆคุยกันนะคะ ในเรื่องของความรักเนาะ นะคะ ถ้าจะเอาความต้องการของตัวเองเป็นที่ตั้งก็อาจจะต้องลดลงหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้เนาะ ถึงจะไปกันต่อได้ ถ้าไพ่ไม่ดีอย่าทำตามไพ่นะคะ นะคะ โดยเฉพาะคนที่แบบว่ามีคู่แล้วอะไรอย่างนี้เนาะ ประมาณนี้เลยนะคะ ส้มมองว่าในเรื่องของความรักถ้าเกิดว่าเป็นคนโสดอะนะคะ ค่อนข้างที่จะ มีในเรื่องของผู้ใหญ่อะค่ะ ที่ค่อนข้างมีอิทธิพล เพราะว่าขึ้นจากไพ่สเตรนจ์ก็มาเป็นไพ่ ควีนถือไม้เท้านะคะ ซึ่งอันเนี้ย เป็นในลักษณะของผู้ใหญ่ที่ค่อนข้างกดดันหรือว่า ออกแนวแบบ คลุมถุงชนนะคะ นะ ถ้าเป็นในเรื่องความรักจะเป็นประมาณนี้เนาะ มาดูกันในช่วง กันยาตุลาค่ะ ขึ้นไพ่ The Hermit หัวกลับนะคะ กันยาตุลา อารมณ์มันจะแบบโดดเดี่ยวมากๆนะคะ อารมณ์มันจะแบบโดดเดี่ยวเลยนะคะ แล้วก็สิ่งที่คุณอาจจะต้องระมัดระวังคือ การที่ ตัวคุณเองไม่ได้มีเวลา นะคะ The Hermit หัวกลับมันเหมือนไม่ได้มีเวลาในการ อยู่นิ่งๆ อยู่เงียบๆ หรือสันโดษกับตัวเอง งานอาจจะยุ่ง งานอาจจะหนักนะคะ มันมองอนาคตมองอะไรไม่ออก เพราะมันต้อง เรารู้สึกว่างานต่างๆอ่ะ เราต้องทำคนเดียว หวังพึ่งพาใครไม่ได้ ไพ่ใบนี้ถ้าเป็นในเรื่องงานนะคะ เป็นไพ่ของความเหงา โดดเดี่ยวและค่อนข้างงานหนักมากๆนะคะ ส้มให้คุณมองแบบนี้ค่ะ ว่าสิ่งที่คุณจะได้รับมันจะทำให้คุณโตขึ้น เพราะว่า King of Pentacles มันจะทำให้จิตวิญญาณ มันจะทำให้ คุณแกร่งขึ้นนะคะ คุณแกร่งขึ้นนะ ขึ้นไพ่เหรียญนะ คะ วิธีการแก้ไขปัญหาจากแนวคิดจากความเหนื่อย หรือรู้สึกโดดเดี่ยวในการทำงานตรงนี้คือ ให้คุณคิดซะว่า ใครที่เขาไม่ทำ เขาก็จะไม่ได้ความแกร่งตรงนี้ โลกมันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะนะคะ โลก มันก็มีมุมที่เราจะต้องไป เนาะมันก็มีมุมที่ไม่ได้สวยงามเสมอไป มันมีมุมที่เราจะต้องแกร่งขึ้นนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นบทเรียนที่ดีมากๆเลยที่จะทำให้คุณแบบเติบโตขึ้นเนาะ จะได้ handle โลกใบนี้ การอยู่บนโลกใบนี้ได้ดีขึ้นนะคะ ประมาณนี้เลย สิ่งที่ต้องระวังในเรื่องเงินคือระวังคนที่อายุมากกว่านะคะ เข้ามาหลอกคุณในเรื่องของเงินเงินทองทองเป็นคนใกล้ชิดนั่นแหละนะคะ ให้ระมัดระวังเนาะ แล้วก็เป็นในเรื่องของ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักน่ะ ส้มมองว่าก็ เหงา แม้ว่าจะมีคนข้างกายแต่ก็รู้สึกเหงาค่ะนะคะ อาจจะมีความโดดเดี่ยวคนโสดก็ค่อนข้างเหงาเลยนะคะ งานเยอะมากๆนะคะ ค่อนข้างเหงานะคะ สิ่งที่คุณ ต้องระวังคือ มันเป็นเหมือนกับว่า ความรักอะมันเป็นอารมณ์ที่มันไม่ค่อยได้มีเวลาคิดทบทวนอะเพราะฉะนั้นน่ะถ้าใครเข้ามาก็อย่าเพิ่งรีบ มันมีเกณฑ์โดนหลอกได้ด้วยค่ะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะนะคะ ดูดีๆเลยนะคะ ในส่วนของ ความรู้สึกนึกคิดของ ชาวกุมนะคะ ในช่วงครึ่งปีหลัง ขึ้นไพ่ Ace of Pentacles หัวกลับ แล้วก็King of Cups นะคะ Ace of Pentacles หัวกลับและ King of Cups ส้มมองว่าคุณพยายามที่จะ เก็บใจตัวเองเนาะ นะคะ คุณค่อนข้างเก็บเงินด้วย คุณกำลังเก็บเงินเลย คุณอยากเก็บเงิน คุณใจร้อน คุณอยากมีเงินเยอะๆ เอาไปทำอะไรสักอย่าง แต่ว่า คุณจะใจเย็นค่ะ <laughs> คุณพยายามที่จะใจเย็น มากๆนะคะ บางทีใจบางวันเนี่ย ร้อนเป็นไฟเลยนะคะ เพราะว่าขึ้นไพ่ King of Cups หัวกลับร้อนเป็นไฟเลยค่ะนะคะ ในบางวันคือแต่พยายามเก็บอารมณ์นะคะ <laughs> พยายามเก็บอารมณ์ เก็บมูดต่างๆเอาไว้นะ มันเป็นไพ่เก็บทั้งนั้นเลยนะ พยายามเก็บอารมณ์เก็บมูดต่างๆไว้ข้างในค่ะ นะคะ ในการทำงานมีความเครียดใดๆ โดนกดดันใดๆนะคะ หรือว่าในเรื่องความรักนู่นนั่นนี่ คุณพยายามเก็บ นะคะ เพราะว่าคุณรู้สึกว่า คุณอยากแสดงออกในเรื่องที่ดีๆเท่านั้น นะคะ มันเป็นการรู้สึกว่า เราอยากวางตัวดีอะ เราอยากพัฒนาจิตวิญญาณตัวเองอะนะคะ ในการทำงานทำธุรกิจใดๆ เราก็อยากจะแสดงออก ในสิ่งที่มันดีๆอะค่ะ เพราะว่าเราไม่อยาก สูญเสีย คนที่เขาแบบดีกับเราอะเราไม่อยากแสดงอารมณ์ที่มันไม่ดีออกไปอะค่ะ ซึ่งดีแล้วนะคะ ซึ่งส้มต้องบอกว่าคุณควบคุมอารมณ์ได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ ในช่วงปลายปี 2 เดือนท้ายค่ะ Ace of Wands นะคะ ในเรื่องของการงานมีเกณฑ์ที่จะมีโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ ซึ่ง มีการคิดไว้ละ แต่เดี๋ยวน่าจะมีการเริ่มในช่วงปีใหม่อะเนาะนะคะ ก็จะมีเรื่องของการวางแผนนะคะ อะไรต่างๆ ในเรื่องของงานใหม่ธุรกิจใหม่อะไรต่างๆ ที่จะมีการเริ่มต้นขึ้นนะคะ งานทั้งนั้น ส้มมองว่า คุณค่อนข้างคิดเกี่ยวกับเรื่องงานค่อนข้างเยอะเลยนะคะ แล้วก็เรื่องเงินเนี่ยอาจจะมีตึงๆบ้างแต่ส้มมองว่าส่วนใหญ่นะคะ ในเรื่องของเงินน่ะ ส้มมองว่า ถ้ามันจะไม่คล่องอ่ะ ก็เพราะว่าตัวคุณเองอ่ะเชื่อใจคนอื่น หรือว่าให้คนอื่นยืม <laughs> นะคะ เพราะมันมีไพ่ของการโดนโกงโดนหลอกอ่ะ Strength หัวกลับบ้าง Hermit หัวกลับบ้างอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นการทำเอกสารสัญญาเรื่องเงินอะไรกับใครเนี่ยต้องดูให้ดีนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องของสุขภาพอ่ะ ในเรื่องของกระดูก สายตาค่อนข้างมาแรงเลย นะคะ ความเครียดค่ะ ความเครียดมาแรงตลอดในระยะช่วงครึ่งปีหลัง ความเครียด แล้วมันจะตึงหัวมากๆ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องดูแลเรื่องอาหารการกิน การออกกำลังกายหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือทำยังไงให้หัวมันโล่งให้มันคลายเครียด ให้มันนอนหลับพักผ่อนให้พอแบบนี้ค่ะ สำคัญมากนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องความรักเนี่ย มีเกณฑ์ที่จะ คนโสดอาจจะหวนกลับไปคิดถึงคนเก่ายังยึดติดอารมณ์เดิมๆ คนเดิมๆ ในคนโสดบางคนเตรียมประกาศสถานะนะคะ เตรียมชัดเจน เตรียมประกาศสถานะก็ได้ คนมีคู่นะคะ ส้มมองว่า ยังอยู่ด้วยกันนะคะ แม้ว่าไม่ค่อยได้คุยกัน อาจจะมีอะไรที่ รู้สึกว่ายังไม่อยากเคลียร์ ไม่อยากคุยหรือบล็อกกันไป แต่ก็ส้มก็มองว่ายังอยู่ในสถานะความสัมพันธ์ที่ยังเป็นแฟนกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย ลักษณะมันจะเป็นแบบนั้นนะคะ แต่ส่วนใหญ่ค่อนข้างโฟกัสกับงาน ส้มถึงได้บอกในแคปชั่นว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มันเหมือนกับ เอาไว้ก่อน อะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนเอาไว้ก่อน แต่ยังไม่ได้ปล่อยทิ้งไปเลยอะค่ะ ในช่วงปีหน้ามันอาจจะมีอะไรที่มันชัดเจนกว่านี้ ปีนี้ครึ่งปีหลังเอาไว้ก่อน <laughs> อารมณ์ประมาณนั้น ผู้ที่มีอิทธิพลนะคะ กับ ชาวกุมนะ เนี่ย Queen of Wands นะคะเนี่ยค่ะ เจ้านายผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างกดดันคุณมากๆเลย นะคะ เพราะเขาเป็นคนเป๊ะอะคุณ ค่อนข้างทำให้คุณมีความตึงเครียดได้นะคะ Six of Cups นะคะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก อันนี้ถือว่าดีค่ะ เป็นในเรื่องเพื่อนเก่า แฟนเก่านะคะ กลับเข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าอารมณ์ดีนะคะ จิตใจค่อนข้างโอเค ใจเย็นขึ้นอะไรแบบเนี้ย ค่อนข้างดีเลย นะคะ แล้วก็High Priestess นะคะ High Priestess หัวกลับ นะคะ ชาวมีนค่ะ ชาวมีนค่อนข้างที่จะ ส้มมีความรู้สึกว่าเขาขาดคุณไม่ได้นะคะ แต่เขาก็หงุดหงิดใส่คุณบ่อยมากๆเลยนะคะ อาจจะเป็นอารมณ์ของแฟนนะคะ หรือว่าเป็นเจ้านายก็ได้ค่ะ แต่เขาขาดคุณไม่ได้ ประมาณนี้เลยนะคะ ก็ ในเรื่องของการแก้ไข ปัญหาต่างๆ King of Pentacles นะคะ อย่างที่บอกว่าการแก้ไขปัญหาต่างๆต้องใช้ความใจเย็นมากๆเลยนะคะ ให้คิดซะว่างานที่มันหนักๆ อะไรที่มันหนักๆแบบนี้นะคะ ให้คิดซะว่ามันพัฒนาตัวเรานะคะ แล้ว หลายๆอย่างมันก็ทำให้เราได้เงินนะคะ มองว่าเดี๋ยวมันจะมีเรื่องของการที่ปลดแอกตัวเองออกจากในจุดเดิมค่ะ มีการเดินทาง มีการมองโลกที่กว้างขึ้น คุณจะได้เห็นโลกที่กว้างขึ้นค่ะ แล้วคุณจะตัดสินใจได้ดีนะคะว่างานไหนที่คุณทำแล้วมันดีขึ้น ธุรกิจแบบไหนที่ควรจับนะคะ คุณควรจะไปอยู่จุดไหนในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือควรเลือกใครในเรื่องของความสัมพันธ์ พอโลกมันกว้างอ่ะ ส้มรู้สึกว่าคุณจะปลดแอกตัวเองออกไปสู่โลกที่กว้างขึ้นนะคะ ในปีนี้นะคะ คือส้มมองว่ามันจะทำให้คุณได้เรียนรู้โลกแล้วก็รู้ว่าอะไรที่เหมาะกับคุณจริงๆ ประมาณนี้ค่ะ ไพ่มันขึ้นเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางอะคุณ นะคะ แล้วก็ ถ้าความรักมันไม่ได้เป็นดั่งใจนะ เอาเงินไว้ก่อนนะคะ การเดินทางจะทำให้คุณเรียนรู้คนและเรียนรู้โลกกว้างได้ดีขึ้นค่ะ ในเรื่องของโชคลาภนะคะ มาจากชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะนะคะ มาจาก ผู้ชายนะคะ ผิวสองสีถึงคล้ำรูปร่างอวบนะคะ มาจากโซเชียลก็ได้นะคะ ชาววันจันทร์ก็ได้ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ชาววันจันทร์ ประมาณนี้นะคะ เลขนำโชคนะคะได้ 1514 นะคะ 1514 นะคะ มาดูไพ่ออราเคิลนางฟ้าค่ะ แนะนำอะไรกับชาวกุมบ้างนะคะ หรือเห็นอะไรเพิ่มเติมเนาะ นะคะ ในเรื่องราวดีๆและการให้กำลังใจนะ ไมดาสตานะคะ โอกาสทอง ส้มถึงได้บอกว่ามันมีโอกาสในเรื่องของการเงินนะคะ มันมีเรื่องของการที่คุณจะได้เปิดโลกกว้างนะคะ จากการที่มันมีงานอะไรบางอย่างแหละที่รอโอกาสให้คุณไปคว้าเอาไว้นะคะ แล้วมันเข้ามาใกล้คุณ คุณไม่ต้องไปคว้าไกล ให้คุณคว้าโอกาสดีๆแบบนี้เอาไว้ เพราะว่ามันจะทำให้คุณรู้จักคน มันจะทำให้คุณรู้จักโลกกว้าง และมันจะทำให้คุณมีบทเรียนนะคะ ในการที่คุณจะมา เอากลับมาทบทวน มันเหมือนคุณได้ยินคนพูดนู่นนั่นนี่แล้วแบบเอากลับมาทบทวนกับเรื่องราวของตัวเองอะค่ะ ว่าคุณควรจะตัดสินใจแบบไหน มันกลายเป็นว่าทำให้คุณอะเรียนรู้โลก แล้วก็เข้าใจโลกภายในของตัวเองด้วยอะค่ะนะคะ เรียนรู้จากประสบการณ์ของคนอื่นน่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ โอกาสทองในเรื่องงานคือดีมากๆนะคะ รีทรีตนะคะ เข้าใจว่าหาเวลาเป็นของตัวเองยากมากๆ แต่ก็ควรหาค่ะ นะคะ การใช้ชีวิตหนึ่งอย่างคือการที่จะต้องกลับมาสันโดษกับตัวเอง ถ้ามีเวลาขอให้กลับมาคุยกับตัวเองเยอะๆเลยนะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าควรจะตัดสินใจในเรื่องงานนะคะ ในเรื่องการใช้ชีวิตต่างๆแบบไหนนะคะ Take charge นะคะ หน้าที่ค่ะ การควบคุมตัวเองให้ทำหน้าที่ให้ดี ส้มเข้าใจเลยว่าชาวกุมพยายามที่จะควบคุมระงับอารมณ์หรือว่าทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายให้ดีนะคะ ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่ดีค่ะนะคะ เพราะว่ามันทำให้คุณเติบโตขึ้นเป็นเวอร์ชั่นที่ดีของตัวคุณเองนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นเวอร์ชั่นที่ดีของคนอื่นนะคะ ก็เป็นเวอร์ชั่นที่ดีของตัวคุณเอง ประมาณนี้เลยนะคะ ทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายให้ดียังไงก็ดีแน่นอนนะคะ การอยู่บนโลกนี้มันต้องใช้เงินนะคะคุณ การทำหน้าที่การทำงานมันก็ทำให้คุณมีเงินเนาะ มันเป็นอะไรที่พื้นฐานนะคะ ขอบคุณชาวกุมนะคะ ขอให้ชาวกุมมีความก้าวหน้าสำเร็จในการงานนะคะ ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรงมีความรักที่ดี ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ชีวิตกูดีแบบจักรวาลรัก จักรวาลคุยกับฉันทุกวันว่ารวยนะเงินเข้าเป้าไม่เคยสะดุดหวยออกยิงวดกับปะกูไม่เคยหลุดชีวิตกูคือตัวอย่างของอยากได้ไว้ตั้งได้จักรวาลบอกให้ตั้งใจแค่ขอไป เงินก็ไหลมาไว มีแต่สิ่งดีดีรุมกอดกูไม่ต้องวิ่งหา เพราะทุกพลังในโลกนี้เขาหันมาช่วยกูเองจ้า สายบุญเกิด